ไปต่อกันที่เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะคะพรรคประชาธิปัตย์ก็มีมติในการจัดการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ค่ะขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณระบุว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นเลขาธิการพรรคคนใหม่นั้นล้วนมีความเหมาะสมซึ่งก็เชื่อว่าจะไม่ทำให้เกิดรอยร้าวใดๆภายในพรรคขึ้นค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงผลการประชุมรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ว่าที่ประชุมมีมติให้จัดการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีขึ้นในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เพื่อทำการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยจะมีสมาชิกพรรคจากทุกสาขาเข้าร่วมการประชุมด้วย โดยในส่วนของการคัดเลือกเลขาธิการพรรคนั้นนายสุเทพกล่าวว่าทุกคนที่ถูกเสนอชื่อล้วนมีความเหมาะสมทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นนายอภิรักษ์โกษโยธินนายวิทยาแก้วภรดัยนายชินวรบุญญเกียรติและคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ซึ่งส่วนตัวนั้นมีชื่ออยู่ในดวงใจแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยและเชื่อว่าการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่นี้จะไม่เกิดรอยร้าวหรือเกิดปัญหาพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งใดๆในพรรคทั้งสิ้นส่วนแนวทางการทำงานในฐานะฝ่ายค้านในอนาคตคงต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการชุดใหม่จะเป็นผู้กำหนดค่ะ
ครับในขณะที่นายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อของประชาธิปัตย์ในฐานะกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของการเลือกเลขาธิการพรรค โดยที่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะเกิดความแตกแยกภายในพรรคหรือไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นความคิดเห็นที่หลากหลายทางนี้ถ้าหากเลขาธิการพรรคไม่ได้มาจากภาคใต้ก็เชื่อว่าก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าคนที่ทำงาน ก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันนะครับจะมาจากภาคไหนก็ได้
อยากเรียนไว้ตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยนะ ที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายว่า จะแตกแยกกันหรือไม่ เพราะเห็นความคิดที่แสดงออกมาดูจะหลากหลายเหลือเกิน โอกาสที่สมาชิกแต่ละคนจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนี่ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดา คงไม่มีปัญหาครับผมคิดว่าจะเป็นคนภาคไหนหรืออะไรอย่างไรเพราะส่วนมากก็เป็นคนที่ รู้จักมักคุ้นกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้ว ทำงานร่วมกันมายาวนานแล้วด้วย เพราะจะเป็นภาคไหนอย่างไรผมคิดว่าไม่ดูจะไม่เป็นประเด็นไม่เป็นประเด็นครับ
ส่วนตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นนายบัญญัติก็ยังเห็นว่านายอภิสิทธิ์ยังเหมาะสมกับการกลับเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกเพื่อทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านเพื่อเป็นความต่อเนื่องในการทำงานในฐานะที่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อนและก็เชื่อว่านายอภิสิทธิ์จะเห็นความบกพร่องได้ดีชัดเจนกว่าคนอื่นนอกจากนี้กรณีนายพิเชษฐ์พันวิชาติกุลสสกระบี่ออกมาระบุว่าสาเหตุที่พรรคถดถอยเพราะว่าผู้ใหญ่ในพรรคนั้นถูกบอนไซหรือถูกจำกัดบทบาทนั้น นายบัญญัติระบุว่าเป็นมุมมองของแต่ละบุคคล ซึ่งคนหมู่มากก็มีความคิดเห็นแตกต่าง บางคนอยู่ในพวกน้อยเนื้อต่ำใจ ตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญ และไม่น่ากังวลอะไร